แต่เวลาในทีวีมีธรรมะ เปิดธรรมะออกมา อีหนูปิดปวดหัว ปิดปิด เปิด หนังเมื่อคืนนี้ ขณะท่านเจ้าคุณวัดบวรนิเวศเจ้าคุณราชธรรมนิเทศแต่กำลังเทศเรื่องการศึกษา อาตมาไปนั่งอยู่บ้านนั้นพอดีนี่ในกรุงเทพนี่เอง ไม่ใช่ไกลเลยแต่ไม่บอกชื่อ บอกแล้วเหมือนมันจะมันจะโอโซฟาไป เดี๋ยวก็จะหาว่าเอาเอาเรื่องราวเข้ามาพูดมาจะเอาเรื่องราวมาพูดนี่เปรียบเทียบ แล้วเรื่องจริง อีหนู เป็ดปวดหัว เราก็นั่งหัวโดเดี๋ยวเราจะดูซะหน่อยว่าจะคุณราชธรรมนิเทศท่านพูดว่า พุทธศาสนากับการศึกษา บอกหนูเปิดหน่อยแม่ไม่ให้เปิดแม่บอกปวดหัวโอ้สาธุ ปิโถเอ๋ยอนิจจังทุกขังอนัตตาข้าพเจ้ามาผิดบ้านใช่แล้ว วันนี้ข้าพเจ้ามาคิดว่าบ้านมนุษย์จะรออยู่ฉันเพลแล้ว ไม่ขอฉันขอเจริญพรลา มาผิดบ้านกลายเป็นมาบ้านนางพันธุรัตน์ กลายเป็นยักษ์ซะแล้วเนี่ย พระภัยก็ต้องหนีดิ นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย พระภัยเป่าปีคือธรรมะเพราะพลิ้งมาก แต่นางยักษ์อกแตกตรงกันข้ามคนชั่วจะไม่อยากฟังธรรมะ อกมันจะแตก คนชั่วไม่อยากฟัง คนเลวก็ไม่อยากฟังคนดีชอบฟัง แม้เราจะฟังท่านเจ้าคุณราชธรรมนิเทศหน่อยท่านกำลังปฐมนิเทศเรื่องการศึกษากับศาสนา ต้องอยู่ด้วยกัน ศาสนากับการศึกษาต้องเป็นอันเดียวกัน ถ้าแยกกันแล้วก็ไปไม่รอดต้องมีความรู้คู่ความดีกำลังดีแล้ว หนูปิดเลย พอปิดเสร็จแล้วก็บอกโยมขอเจริญพรลา อ้าวนิมนต์ฉันเพล มีธุระจำเป็น ขอเท็จจริงไม่มีธุระหรอกอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวยักษ์จะกินเราเข้า นี่เหตุผลที่น่าฟังนี่ในกรุงเทพเอง ตั้งแต่นั้นมายังไม่เคยไป ยังไม่เคยไป ไม่ตรงสเปค ไม่เข้า cycle ก็ทำหาเลย คนละ cycle เลยห่างไกลกันลิบลับ cycle นี้ไม่ครบ ถ้าพูดอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าโยมนั้นมาก็อาจจะรู้ว่าบ้านของตัวเองใช่แน่ มาเปล่านะถ้ามาขออภัยด้วยนะ แต่ไม่ได้ออกชื่อนะไปฟ้องศาลก็ไม่กลัว ไม่ได้ออกชื่อนี่ใช่ไหม